ไปที่ การบุกทลายอู่รถสวมซากรถหรูแล้วก็ไปหลอกขายประชาชนคือธุรกิจนี้เขาทำแบบครบวงจรเลยนะคุณธนิการ
ค่ะ
ก็มีการไปตรวจสอบนะคะโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้ก็นำทีมแถลงข่าวการบุกจับเจ้าของอู่ที่ไปสวมซากรถหรูค่ะคือครบวงจรมากคุณผู้ชมเพราะว่าไปเจอของกลางทั้งการตอกเลขทะเบียนปลอมรถเลขทะเบียนเอาคันอื่นเนี่ยมาสวมสิทธิ์ให้เป็นรถที่ถูกกฎหมายนะคะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสานิตก็ไปพร้อมกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะก็แถลงผลจับกุมตัว นางสาวปิยพรปลายสันเทียอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะได้ของกลางเป็นรถหรูหลายคันและรถเกือบทุกคันเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมที่ยึดมาได้เนี่ยนะคะไม่มีหมายเลขตัวรถหมายเลขเครื่องยนต์ก็ไม่มีและยังไปพบแผ่นเลขทะเบียนตัวรถพร้อมกับเอกสารที่มีการคัดลอกค้อนตอกตัวตอกเลขตัวตอกกระดาษนะคะหลายรายการค่ะไปจับกุมได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ
ค่ะทางพลตำรวจโทสานิตนะคะก็บอกว่าสถานที่นี้เนี่ยคือเขาประกอบกิจการลักษณะที่ว่ามีการชำแหละซากรถยนต์ซ่อมรถยนต์แล้วก็วันที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยมีรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งก็คือเป็นโรเวอร์รุ่นมินิเจอเอกสารประจำตัวรถแต่ปรากฏว่าพอเอาข้อมูลไปตรวจสอบในฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เจอข้อมูลอะไรเลยแล้วก็ไปตรวจสอบหมายเลขตัวรถซึ่งติดอยู่กับตัวรถเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าไม่เจอข้อมูลเหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงนะคะบอกว่าที่เข้าไปค้นในครั้งนี้เจออุปกรณ์หลายอย่างเล่าให้ฟังไปแล้วชุดอุปกรณ์ต่างๆเอกสารปลอมด้วยแล้วก็เล่าให้ฟังต่อนะคะบอกว่ารถรุ่นนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยคันหนึ่งราคาประมาณ
ค่ะ
สองแสน ถึง สามแสน บาทแล้วถ้าเกิดว่าผ่านการเสียภาษีได้มันก็จะมีมูลค่าสูงถึงคันละหนึ่งล้านบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นมีเล่มทะเบียนปลอมเอาไปขายได้อีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยฝากเตือนคนที่ครอบครองรถอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ให้ตรวจสอบเลขทะเบียนของรถก่อนที่จะซื้อนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่าโดยเฉพาะเลขเครื่องยนต์มันอาจจะมีการทำขึ้นมาก็ได้นะคะโดยใช้วิธีการคือสวมซากรถต่อเลขขึ้นมาใหม่อันนี้ลองสังเกตดูดีๆค่ะ
ค่ะแล้วดูจากสภาพของรถเนี่ยคือเหมือนรถใหม่เลยนะคะที่ทำถูกต้องตามกฎหมายนางสาวปิยพรให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าทำแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้วที่ผ่านมาก็ไม่มีใบประกอบกิจการค้าของเก่ามีนายอำนวยมณีพงศ์ค่ะเป็นสามีเป็นเจ้าของกิจการร่วมด้วยนะคะจากการตรวจสอบพบว่ามีการจัดหาทะเบียนจากซากรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าบางคันชำรุดจนซ่อมแซมไม่ได้แล้วก็เอาทะเบียนนั้นมาสวมในรถที่ถูกประกอบขึ้นใหม่ค่ะแล้วก็เอาไปขายต่อให้กับลูกค้านอกจากนี้ยังมีการ
ค่ะ
นำป้ายทะเบียนเนี่ยไปตอกตัวเลขทำการปลอมเล่มรถยนต์แผ่นป้ายทะเบียนภาษีให้กับลูกค้าแล้วก็ยังรับซ่อมแซมดัดแปลงรถยนต์คลาสสิกให้กับลูกค้าเพื่อนำไปสวมทะเบียนด้วยจัดหาทะเบียนรถยนต์คลาสสิกเพื่อนำมาสวมรถยนต์ที่นำเข้าเพื่อเลี่ยงภาษีศุลกากรจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะเบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วค่ะร่วมกันปลอมและใช้เอกสารปลอม ร่วมกันประกอบกิจการค้าของเก่าโดยไม่มีใบอนุญาตให้ประกอบกิจการค้าของเก่าโดยไม่มีสมุดบัญชีสำหรับการค้าแล้วก็คุมตัวส่งสภ.เมืองลพบุรีขณะที่นายอำนวยที่เป็นสามีเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวมาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ